แต่ถามว่ามันสนุกไหมก็สนุกเพราะว่าถ้าวันเด็กเขาจะแจกขนมเนาะเราก็อยากได้ขนม เราก็อยากได้ขนม ตั้งใจเรียนเด้อน้องหมวยตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะลูกเด้อ ตั้งใจเรียนเรียนหนังสือเก่งๆโตขึ้นมาจะได้สบาย ตั้งใจเรียนเรียนหนังสือเก่งๆ เรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะลูกเด้อ เราต้องเรียนหนังสือนะลูกเพราะว่า หนึ่งอันไหนก็สู้ความรู้ไม่ได้ตั้งใจเรียน เข้าใจอยู่ว่าในสภาพครอบครัวเราก็ลำบากเนาะแต่ยายก็อยากให้น้องหมวยมีความมุ่มานะในการตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี การศึกษานี่จะทำให้เรา มีความเจริญเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าการศึกษา มันจะทำให้เราเติบโตก้าวหน้าเหมือนยายเนี่ยยายก็มาจากตระกูลที่ไม่ได้ร่ำรวยนะน้องหมวย ยายก็เป็นพ่อกับแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนา พ่อกับแม่ยายก็เป็นชาวไร่ชาวนานะน้องหมวยยายไม่ได้เกิดจากตระกูลร่ำรวยอย่างเงี้ยแต่ยายก็มีความมุมานะ มุมานะที่จะเรียนหนังสือ ยายกลัวลำบากนะน้องหมวย พ่อกับแม่ยายก็บอกว่า ถ้าอยากสบายก็ตั้งใจเรียน ถ้าอยากสบายก็ตั้งใจเรียนอย่าเกเร ยายก็จำเอาคำนั้น ไม่เป็นไรหรอกภาษาอังกฤษไม่เป็นไร ยายก็จำเอาคำนั้นของที่พ่อกับแม่สอนยายบอกว่าเอาเราต้องตั้งใจเรียนให้ได้เราต้องเรียนหนังสือเก่งๆคือเราอยากเติบโตมาเราอยากทำงานสบายยายไม่ชอบลำบากนะน้องหมวย ชีวิตยายก็เป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนกัน ยายทำนาเป็นไหมทำเป็นแต่ยายไม่ชอบลำบากยายชอบทำงานอยู่ในห้องแอร์ ยายก็เลยมีความตั้งใจมุมานะ หมั่นเพียรเรียนหนังสือจนยายจบปริญญาตรี น้องหมวยคิดดู <laughs> ไม่เป็นไรภาษาเราเรียนรู้โตมาเราเรียนรู้ได้ไม่เป็นไรขอให้เราเป็นคนดีขอให้เรามีความตั้งใจที่จะเรียนหนังสือ ขอให้เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะโตขึ้นมา โตขึ้นมาเราต้อง ได้ทำงานให้ได้อย่างเงี้ย ตอนนี้คือขอให้มีความตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจเรียนหนังสือ ให้เป็นคนดี คือเราจะไปเที่ยวไปอะไรได้แต่ให้ตั้งใจเรียนอย่าทิ้งการเรียน อย่าทิ้งการเรียน เราต้องมองคนข้างหลังเราน้องหมวยน้องหมวยอาจจะสักวันหนึ่งน้องหมวยอาจจะโอ้ใช่ใช่เหมือนยายหน่อยพูด เราต้องมองคนข้างหลังว่า เขาลำบาก เขาลำบากแค่ไหน เขามีทุนให้เราเรียนหนังสือ ตอนนี้เราสบายเนาะน้องหมวยเราไม่ได้ลำบากคนที่ลำบากคือพ่อแม่ตายาย เพราะว่าเขาขวนขวายในการที่จะ หาเงินมาเพื่อจะให้เราเรียนหนังสือ ประมาณนั้น นี่แหละคือยายก็รักน้องหมวยเหมือนลูก ยายรักนะไม่ใช่ยายไม่รัก ยายห่วงเสมอเพราะว่า คือเชื่อไหมว่า เหมือนกับเป็นถูกชะตากันแม่น้องหมวย ยายนะไม่มีลูกสาวนะน้องหมวยยายมีแต่ลูกชาย เพราะว่าน้องหมวยเหมือนกับว่าน้องหมวยผ่านเข้ามาในชีวิตยายเนาะ ยายก็ว่าโอ้เด็กคนนี้น่ารัก ตั้งแต่ยายขึ้นไลฟ์สดนะทุกวันนี้น้องหมวยก็ไม่เคยทิ้งยาย <laughs> อยู่กับยายตลอด ยายก็ไม่เคยลืมน้องหมวยนะ ยายรักน้องหมวยนะ เป็นห่วง คือเข้าใจอยู่ว่าบริบทคนมันไม่เหมือนกันเนาะ สภาพแวดล้อมครอบครัวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแม่น้องหมวยนะ ยายเข้าใจน้องหมวยอยู่ว่าเป็นยังไง เข้าใจทุกคนเข้าใจ พื้นเพครอบครัวเราไม่เหมือนกันแต่ยายก็อยากให้น้องหมวยเป็นคนดี ตั้งใจเรียน เรียนหนังสือเก่งๆ โตขึ้นมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคน คำนี้คือพ่อกับแม่ของยายบอกยายเสมอ ยายจะบอกเขาจะบอกยายเสมอเขาจะบอกว่า ไปโรงเรียน ให้ตั้งใจเรียน